นี่นะครับผม เป็นคุณลุงที่เดินทางมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับผม เดือนนี้นะครับมาครั้งที่4แล้วนะครับ แกบอกว่ารอบนี้รอบที่4นะครับ ก็คือเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แกจะเดินทางกลับนะครับผม มา4รอบนะครับ รู้จักช้างทุกเชือก รู้จักควานทุกคน พนักงานทุกคนนะครับ รู้จักนะครับ ก็คือเดือนนี้นะครับผม มาเที่ยวประเทศไทยเนาะนะครับผม ก็4รอบด้วยกันนะครับผม สำหรับเดือนนี้ โอ้โห แบบ เหมือนแกจะแบบ รักช้างมากนะครับ รักช้างมาก ก็คือชอบนะครับผม ชอบช้างมาก <laughs> ขออีก ขออีก เอ้า วันมอ วันมอ
โอ้ย
ก็เป็นรอบสุดท้าย ก็คือของเดือนนี้นะครับผม แกว่าแกจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ก็เลย มารอบนี้รอบที่4นะครับผม โอ้ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือแบบ เหมือนแกมาได้แบบไม่เบื่อนะครับผม ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ 4รอบนะครับ จำกันได้นะครับ คือแบบคงจะรักช้างมากนะครับผม คือชอบนะครับ บรรยากาศนะครับผม วันนี้ก็ อาจจะ เงียบหน่อย เพราะว่า ช่วงโลนะครับผม หน้าโลนะครับ ช่วงนี้ แขกบ้าง แขกตามบ้านตามเมืองก็จะน้อยหน่อยนะครับผม นะครับ ก็ ได้ต้อนรับท่านนะครับ รอบที่4แล้วนะครับผม โอ้โห สุดๆไปเลยนะครับ มาทุกรอบ friendly ทุกรอบนะครับ ประทับใจทุกรอบนะครับ ไม่งั้นคงมาไม่ได้4รอบนะครับ
ไม่ใช่ไม่มีที่ไหนอะ
<laughs> สนุกมาก สนุกสนุกนะ เขาคงสนุกอ่ะ